เดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะเป็นการไลฟ์ในการตักอาหารสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการไลฟ์การตักอาหารกฎระเบียบของวัดป่าวชิรบรรพตนะครับ วันนี้พา มาไลฟ์ชมบรรยากาศร้านกาแฟบุญนิยมนะครับที่ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองนะครับ ท่านได้ออกแบบเอาไว้นะครับท่านมาเยี่ยม มาดูนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เพจวัดป่าวชิรบรรพตได้นะครับ นี่ร้านกาแฟบุญนิยมนะครับก็จะมี นั่งชั้นบนชั้นล่างนะครับแต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรม นะครับพอถึงเวลา 8 โมงแล้วต้องกลับไป ฟังพระธรรมเทศนานะครับ นี่ก็ชมภาพบรรยากาศก่อนที่จะ ผู้ปฏิบัติธรรมไปตักอาหารนะครับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านก็เดินมา สนทนาธรรม กับ ญาติโยมรอบๆวัดนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะไปชมการตักอาหารของ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ อย่าลืมครับเมื่อ ท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนะครับก็มาได้โดยตรงเลยนะครับมาได้โดยตรงเลยนะครับมาขอกับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านได้นะครับ แต่ถ้าไม่เจอท่านเจ้าคุณนะครับ ก็มาขอกับหลวงพี่ รูปใดก็ได้นะครับ เมื่อได้รับอนุญาตแล้วทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่า มา เอามาตรวจเอา ATK มาตรวจสวอปด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาไปชม ตักอาหารนะครับสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ
นะโมแปลว่าอะไร
นี่เป็นบรรยากาศรอบวัดนะครับผู้ที่มาทำบุญมาสวดมนต์ทำวัดเช้านะครับ
ขันธ์ห้ามี
ฝากกดแชร์กดไลค์เพจวัดป่าวชิรบรรพตได้นะครับ
รูปมีเท่าไหร่
อย่าลืมนะท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับการปฏิบัติธรรมของวัดป่านั้นมีทุกวันนะครับแต่ต้องมาขอกับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ
รักษาศีลต้องทำอย่างไร สำรวมกายวาจาต้องทำอย่างไร ศีลสิกขาบทอ่านอย่างไร ศีลสมาธิและปัญญาสมาธิอะไร คุณคืออะไร นะโมแปลว่าอะไร อบายมุขมีอะไรบ้าง เดี๋ยวปันเตหน้าที่29หน้าที่29
นี่เป็นบรรยากาศนะครับผู้ที่มาทำบุญนะครับและผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ
พระรัตนตรัยมีอะไรบ้าง พระพุทธธรรมสงฆ์คือใคร อานิสงส์ศีลมีอะไรบ้าง ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
โยมคุกเข่าไม่ได้กราบพับเข้าไปโยมคุกเข่า
เดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะเป็น
โยมพนมมือ
ผู้ปฏิบัติ มาตักอาหารนะครับก็สำหรับผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมนะครับก็ดูไว้เป็นเบื้องต้นนะครับ
โยมกรา บ
การตักอาหารนะครับก็ต้อง
กรา บ
เร็วนะครับ
กราบวางตัวลงนิดหนึ่ง โยมมันเตหน้าที่ 13
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เรากรวดน้ำกัน
พระครูประหลัดหลวงพี่เอท่านก็จะ
หน้าที่ 13
ให้ผู้ปฏิบัติเดินแถวมาทางนี้นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหัวโต๊ะจะเป็นที่ไทยศาสตร์หลุมจะมีช้อนมีถุงมือมีเจลนะครับ หัวโต๊ะก็จะเป็นที่ใส่หม้อข้าว2หม้อทุกโต๊ะนะครับ ซ้ายขวานะครับก็จะเป็นที่ใส่อาหารนะครับฝั่งละ14อย่าง2ฝั่ง28แต่โต๊ะหนึ่งแล้วก็รวมๆแล้วประมาณ30กว่าอย่างเลยนะครับ ท้ายโต๊ะทุกโต๊ะนะครับก็จะเป็นที่ใส่ขนมน้ำผลไม้ต่างๆบริเวณท้ายโต๊ะทุกโต๊ะนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็หลังจากตักนะครับโต๊ะเดียวจบนะครับอย่าวนไปโต๊ะอื่นนะครับโต๊ะเดียวก็อาหารก็มากเลยครับตัก 4-5 อย่างนะครับหลังจากที่ตักเรียบร้อยนะครับทุกคนก็เดินฝั่งไปป้ายศีลสมาธิปัญญานะครับ แล้วก็กลับผ่านห้องสังฆภัณฑ์แล้วก็กลับไปนั่งบริเวณจุดเดิมที่คุณมานะครับ นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่จะมาปฏิบัติธรรมนะครับดูไว้เป็นข้อมูลนะครับหรือฝากกดแชร์กดไลค์เพจวัดป่าวชิรบรรพตก็ได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ วัดป่าวชิรบรรพตนะครับกดแชร์กดไลค์ได้สำหรับผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่สำหรับคนที่มาอยู่วัดนะครับต้องการตักอาหารเป็นจุดที่สำคัญบางทีอาจจะมีเสียง ดังจาก คนวัดที่ดูแลเพราะว่าทำไมต้องให้รีบตักนะครับเนื่องจากว่าทุกคน คนวัดนะครับจะต้องรวบรวมอาหารหลังจากที่ท่านตักกันเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะได้ให้ผู้ที่มาทำบุญรับประทานอาหารต่อจาก คนปฏิบัติธรรมนะครับ เลยต้องให้รีบตักไว ย้ำนะครับว่าทุกคนเดินโต๊ะเดียวจบนะครับอย่าเดินวนนะครับ โต๊ะเดียว อย่าเดินข้ามฝั่งข้ามโต๊ะนะครับอันนี้ สำคัญเลยนะครับเพราะโต๊ะเดียวก็มีอาหารถึง30กว่าอย่างอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ท่านเจ้า พระครูประหลัดหลวงพี่เอนะครับก็จะปล่อยแถวนะครับก็ เดี๋ยวก็ฝากกดแชร์กดไลค์ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนที่จะมาอยู่วัดนะครับ พระครูประหลัดหลวงพี่เอก็จะเริ่มปล่อยแถวนะครับสำหรับคนที่อยู่วัดก่อนนะครับ ส่วนคนที่กำลังลาสิกขาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับการตักอาหารนะครับตักโต๊ะเดียวจบนะครับพยายามอย่าข้ามฝั่งโต๊ะนะครับ เมื่อท่านพระครูประหลัดหลวงพี่เอปล่อยแถวมาแล้วนะครับก็จะผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีพี่ๆนะครับคนวัดใส่ชุดเอี้ยมเนี่ยครับใส่ชุดเอี้ยมก็จะแจกถุงมือแล้วก็ถาดหลุมตรงนี้นะครับ หลังจากที่รับถาดหลุมแล้วทุกคนก็ตรงเข้าไปที่ โต๊ะในก่อนนะครับอย่าลืมนะครับตัก ชุดเดียวนะครับนี่เป็นบรรยากาศการตัก ของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมก็มาได้ทุกวันนะครับเพียงแต่ว่ามาขอกับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองหรือมาขอกับพระครูประหลัดหลวงพี่เอก็ได้หรือหลวงพี่รูปไหนก็ได้นะครับหลังจากอนุญาตอย่าลืมเอา ATK มาสวอกด้วยนะครับ อย่าลืมกฎระเบียบนะครับดูวิดีโอทัศน์ที่หน้าห้องผ้านะครับก็จะมีเปิดวิดีโอทัศน์ให้ดู นะครับตอนนี้ก็จะเป็นการตักอาหารนะครับตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญตอนนี้ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านก็ ดูอยู่ข้างบนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าทุกโต๊ะจะเป็นอาหารอุ่นร้อนนะครับทุกโต๊ะจะเป็นอาหารอุ่นร้อนทุกโต๊ะเลยนะครับมีทั้งหมด30กว่าอย่างนะครับข้างหลังก็จะเป็นขนมน้ำผลไม้ต่างๆนะครับ ตักโต๊ะเดียวจบนะครับแล้วทุกคนก็จะต้องเดินเลี้ยวซ้ายฝั่งป้ายศีลสมาธิปัญญาทางนี้นะครับแล้วกลับไปนั่งที่เดิมที่ท่านมานะครับ คนที่มาก่อนจะมีคนวัดนะครับที่เขา แนะนำนะครับให้มาโต๊ะข้างในก่อนนะครับ ไหนมาโต๊ะข้างในนะครับ นะครับ ก็จะมีตอนนี้กำลังปล่อยแถวมาแล้วครับ ทุกคนก็อาจจะเสียงดังก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปไลฟ์ข้างบนให้ดูนะครับ นะครับก็คือมาดูมุมกว้างนะครับ จะสังเกตนะครับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานท่านก็จะ ดูนะครับแล้วก็จะมี คนที่ใส่ชุดเอี้ยม นะครับใส่ชุดคลุมหัวนะครับก็จะบอก ขอฟังให้ไงฟังพวก คนวัดหน่อยนะครับเนื่องจากการตักอาหารต้องตักด้วยไวนะครับเพราะว่า คนเยอะครับ แต่ทุกคนอิ่มแน่นอนนะครับจะสังเกตนะครับทุกคนนะครับ ทุกโต๊ะนะครับจะเป็นอาหาร2ฝั่ง30อย่างนะครับจริงๆโต๊ะเดียวก็จบเลยนะครับ โต๊ะเดียวก็จบเลยนะครับเพราะว่า 4-5 อย่างนะครับหลังจากเที่ยงวันไปแล้ว ดื่มได้เฉพาะน้ำปานะที่ทางวัดจัดให้ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ คนที่ ไม่เคยมาต้อง ดูนะครับไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้น ก็จะเป็นถาดหลุมช้อนถุงมือเจลนะครับเสร็จ ก็จะมีพี่ๆคนวัดนะครับเขาก็จะคนใส่เอี้ยมนะครับ เขาก็จะให้เข้ามาโต๊ะในนะครับหลังจากเข้ามาโต๊ะในตักนะครับจริงๆตักรวดเร็วนะครับตักเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับ เลี้ยวซ้ายไปป้ายศีลสมาธิปัญญานะครับเพื่อกลับไปนั่งบริเวณเดิม อย่าลืมนะครับตักให้อิ่มเลยนะครับตักให้อิ่มตักให้เยอะๆก็ได้นะครับบางทีท่านเจ้าคุณท่านอยากให้ตักให้อิ่มนะครับเพราะว่ารับประทานอาหารมื้อเดียวนะครับเที่ยงวันไปแล้วรับประทานอาหารไม่ได้นะครับ ดื่มได้เฉพาะน้ำปานะ ส่วนอาจจะมีเสียงดังเพราะว่ามีการสวดมนต์อีกทางศาลาด้วยนะครับพอดี พี่ๆคนวัดทั้งหมดนะครับเขาจะแนะนำนะครับ ก็จะค่อยทยอยมานะครับนี่เป็นบรรยากาศการตักอาหารนะครับจริงๆแล้วการเป็นไว้ดูเป็นข้อมูลเบื้องต้นจริงๆแล้วจะมีคลิปอยู่แล้วนะครับ มีคลิปวิดีโออยู่ที่หน้าห้องผ้าอยู่แล้วสำหรับ เบื้องต้นสำหรับผู้ที่มาอยู่วัดนะครับ จะสังเกตแล้วหัวโต๊ะจะเป็นถาดช้อนต่างๆนะครับแล้วก็เดินเข้าไปนะครับหม้อข้าวจะอยู่หัวโต๊ะ หม้อข้าวจะอยู่หัวโต๊ะนะครับสองหม้ออาหารที่เห็นตามภาพไลฟ์เนี่ย สองฝั่งนะครับ โต๊ะหนึ่งประมาณ30กว่าอย่างนะครับท้ายโต๊ะก็จะเป็นขนมนมน้ำผลไม้ต่างๆนะครับ อย่าลืมรีบตักรีบกลับนะครับ เพราะอาหารค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะทำไมต้องรีบกลับนะครับก็เพราะว่า เจ้าหน้าที่คนวัดนะครับเขาจะต้องรีบจัด โต๊ะใหม่นะครับเพื่อจัดวางอาหารใหม่เพื่อให้คนที่มาปฏิบัติธรรม เพื่อที่ให้คนมาทำบุญที่มาสวดมนต์นะครับ รับประทานอาหารต่อจาก พวกคนปฏิบัติธรรมนะครับก็หวังว่าเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าหน้าเพจวัดป่าวชิรบรรพตยังปิดปรับปรุงระบบอยู่นะครับแต่ถ้าท่านใดที่อยากจะมาโดยตรง นะครับก็มาขอกับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่เจอท่านเจ้าคุณนะครับก็มาเจอกับเจอหลวงพี่ทุกรูปก็ได้พระครูประหลัดหลวงพี่เอกก็ได้หรือหลวงพี่ไพศาลก็ได้นะครับเมื่ออนุญาตแล้วทุกคนอย่าลืมนะครับเอา ATK มาสวอปนะครับเอา ATK มาสวอปเพราะยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เอามาสวอป ตรงที่ลงทะเบียนนะครับ ระหว่างที่ลงทะเบียนนะครับก็อย่าลืม จะมีค่ามัดจำกุญแจ คีย์การ์ด100 บาทจะมีค่ามัดจำกุญแจ100 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็เวลากลับก็จะคืนให้นะครับค่ามัดจำกุญแจนะครับ จะมาอยู่กี่วันก็แจ้งไปเลยนะครับแจ้งห้องผ้าได้เลยนะครับเขาก็จะจัดเตรียมที่นอนหมอน เครื่องนอนชุดต่างๆนะครับอุบาสิกาก็จะอยู่ที่ตึกข้างบนนะครับ 100 ห้องนะครับข้างบนนะครับแล้วก็จะเป็นสังเกตไหมครับชุดทุกคนจะเหมือนกันหมดจะเป็นเสื้อขาวผ้าคลุมแล้วก็เป็นผ้าถุงลายดอกนะครับใส่ครึ่งแข้งนะครับการแต่งกายก็มีด้วยนะครับ หลังจากนั้นผู้ชายก็จะเป็นเสื้อขาวเป็นกางเกงนะครับ อุบาสกก็จะขึ้นไปตรงทางภูเขานะครับส่วนอุบาสิกาก็อยู่ที่ ตึกที่ข้างบนที่ลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้ก็มีตึก4ชั้นตึก4ชั้นห้องรวม400ห้องเพื่อรองรับผู้ที่มาเป็นหมู่คณะก็มีนะครับตอนนี้ท่านเจ้าคุณได้สร้างไว้เรียบร้อย เข้าไปชมภาพไลฟ์เข้าไปชมภาพโพสต์ต่างๆของเพจวัดป่าวชิรบรรพตได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะสังเกตนะครับทุกคนตักอาหารเสร็จจริงๆแล้วเขาจะให้ตักโต๊ะเดียวนะครับเขาจะไม่ให้วนนะครับ เขาจะไม่ให้วนจริงๆแล้ว คนที่มาประจำจะทราบดีนะครับก็จะตักเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางนู้นเลยครับ นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติก็จะมีเขาก็ค่อยปล่อยแถวมานะครับเพื่อไม่ให้อัดและต้องให้ ไปสวดมนต์ ต่อนะครับ เพื่อคนวัดจะได้ จัดอาหารใหม่เพื่อให้คนที่มาทำบุญรับประทานอาหารต่อนะครับ นี่เป็นบรรยากาศการตักอาหารของวัดป่าวชิรบรรพตนะครับ คืออิ่มแน่นอนครับจะสังเกตไหมครับว่าอาหารเต็มเลยนะครับอาหารเต็มทุกโต๊ะอุ่นร้อนด้วยหัวโต๊ะจะเป็นหม้อข้าวสังเกตไหมครับหัวข้าวแล้วก็ ซ้ายขวาจะเป็นที่ใส่อาหาร ตกแล้วก็30อย่างต่อโต๊ะนะครับ ถึงทำไมถึงบอกว่าให้ไม่ต้องไปข้ามฝั่งนะครับโต๊ะเดียว ก็มากนะครับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านเห็นความสำคัญสำหรับผู้ที่มาอยู่นะครับเพราะว่ารับประทานอาหารมื้อเดียวนะครับตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงรุ่งสางดื่มได้เฉพาะน้ำปานะเท่านั้นน้ำปานะ ที่ดื่มที่ห้ามนะครับก็จะมีไมโลโอวัลตินอย่างเงี้ยไม่ได้น้ำถั่วเหลืองไม่ได้นะครับ น้ำผลไม้ที่มีกากไม่ได้นะครับได้เฉพาะโกโก้ผสมน้ำตาล นะครับหรือจะเป็นถ้าเป็นกาแฟก็ต้องเป็นกาแฟดำเท่านั้นกาแฟผสมน้ำตาลก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วทางวัดนะครับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านจัดเตรียมน้ำทุกอย่างนะครับมาอยู่นะครับเสีย จะมีค่าใช้จ่ายแค่100 บาทแค่ค่าซักชุดแค่นั้นเองนะครับ ค่าซักชุดเวลาที่ท่านกลับนะครับจะมาอยู่กี่วันก็ได้นะครับจะมาอยู่กี่วันก็ได้นะครับแต่ว่าให้ทำตามกฎและที่สำคัญนะครับ วัดป่าวชิรบรรพตนะครับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองเน้นจิตอาสานะครับ เน้นจิตอาสาเน้นบำเพ็ญประโยชน์นะครับช่วยกันนะครับ และเพิ่มเติมนะครับถ้ามาช่วงระหว่างนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับอย่าลืมเอาชุดกันหนาวมาก็ได้สำหรับคนที่ กลัวหนาวนะครับเอาชุดกันหนาวมาก็ได้แล้วที่สำคัญก็คือ ถ้ามีผ้าห่มส่วนตัวก็ได้แต่จริงๆแล้วทางวัดนะครับทางวัดป่าวชลพจน์นะครับมี เครื่องนอนมีทุกอย่างพร้อมเลยครับห้องอุบาสิกาตึก100 ห้องนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ คนมาอยู่ คนมาปฏิบัติธรรมมากก็ห้องหนึ่งก็จะอยู่ถึง5คนประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็5คนแต่ถ้าช่วงที่ไม่ได้เทศกาลนะครับก็จะอยู่2คน คน2คนได้หมดนะครับก็แล้วแต่ว่าห้องผ้าก็จะจัดให้นะครับข้อมูลตรงนี้เป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ข้อมูลเป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นการตักอาหารนะครับ เดี๋ยวให้ไปชมภาพไลฟ์มุมอื่นนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับสังเกตนะครับว่าทุกคนหลังจากตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากทุกคนตักอาหารแล้วก็จะมา นั่งบริเวณจุดเดิมนะครับ ที่ท่านมานะครับก็ทุกอย่างก็จะมีอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองจะให้คนที่อยู่วัด ต่อ ก่อนครับ ให้ผู้ที่อยู่วัด ตักก่อนแล้วคนที่กำลังจะลากลับให้ตักที่หลังนะครับเพื่อว่า ให้กลับไปคนที่จะกลับนะครับก็อาจจะไปรับประทานข้างนอกได้แต่คนที่ยังอยู่วัดต่อต้องให้อิ่มนะครับ นี่เป็นบรรยากาศมุมหนึ่งนะครับคนที่มาทำบุญก็จะสวดมนต์ทำวัดเช้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านให้รีบตักเพราะว่าต้องจัดอาหารใหม่นะครับเพื่อให้คนที่มาทำบุญนะครับ ให้ผู้ที่มาทำบุญ รับประทานอาหารต่อนะครับนี่เป็นบรรยากาศของวัดป่าวชิรบรรพตนะครับก็อนุโมทนาบุญทุกๆท่านได้นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้ว พระครูประหลัดนะครับหลวงพี่เอก็จะปล่อยสำหรับคนที่จะกลับนะครับคนที่จะกลับนะครับเขาก็จะ ปล่อยที่หลังนะครับคนที่จะกลับปล่อยที่หลังส่วนคนที่ยังอยู่ก็ให้ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับตอนนี้คนมาทำบุญก็ค่อนข้างมากนะครับก็เลยต้อง จัดอาหารต่อจากคนที่มาตักอาหารนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนะครับก็มาได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าทางหน้าเพจยังปิดปรับปรุงระบบอยู่นะครับหน้าเพจยังปิดปรับปรุงระบบอยู่นะครับ
ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้
ฝากกดแชร์กดไลค์เพจได้นะครับก็อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายสำหรับคนที่มา อันนี้ที่จะกลับนะครับก็ต้องตักเป็นที่สุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมก็มาขอกับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านได้นะครับ หลังจากนั้นก็อย่าลืมเอาที่ตรวจ ATK มาสวอปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับโต๊ะนะครับหม้อเดียวนะครับวนนะครับก็คืออย่าวนข้ามโต๊ะนะครับเพราะ การตักอาหารของวัดป่านะครับ ครับก็แถวสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่จะกลับวันนี้นะครับเลยต้องปล่อยแถวสุดท้ายนะครับ ส่วนคนที่อยู่ประจำอยู่ก่อนนะครับก็จะตักอาหารก่อนเพื่อ คนที่อยู่เก่าจะต้อง อาจจะเป็นเสียงซ่าตรงนี้เป็นเสียงน้ำตกนะครับ นี่ท่านเจ้าคุณก็ เฝ้าดูนะครับก็ อยากให้ทุกคนอิ่มนะครับ ย้ำนะครับการตักอาหารของวัดป่านะครับต้องรีบตักนะครับ ต้องรีบตักโต๊ะเดียวนะครับอย่าข้ามฟากอย่าวนนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะครับถึงอยากให้คนที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ดูเบื้องต้นนะครับ เพราะเห็นไหมครับว่าโต๊ะหนึ่งนะครับมีตั้ง30อย่าง ท้ายโต๊ะจะเป็นขนมน้ำผลไม้ต่างๆถ้าไม่พอนะครับก็จะมี อาหารเสริมให้อยู่แล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากหลังจากนั้นทุกคนตักเรียบร้อยแล้วนะครับ 4-5 อย่างอิ่มนะครับก็ไปป้ายศีลสมาธิปัญญานะครับก็ตามแถวเลยครับอย่าย้อนนะครับเดินไปทางนู้นนะครับทางที่ห้องสังฆภัณฑ์ป้ายศีลสมาธิปัญญานะครับ หลังจากนั้นก็ กลับไปนั่งที่เดิม แล้วก็สวดมนต์ต่อแล้วก็ รับประทานอาหาร 10 โมงหลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยก็ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ล้าง ฐานหลุมล้างจานล้างที่คุณรับประทานและล้างส่วนรวมอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนก็ คนที่จะลาสิกขาบทก็ลาประมาณ 11 โมงโดยประมาณนะครับก็ แต่ต้องช่วยเป็นจิตอาสาก่อนนะครับ ส่วนคนที่อยู่วัดต่อก็บำเพ็ญประโยชน์นะครับ ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับไปชมที่ไลฟ์อีกไลฟ์ได้นะครับเดี๋ยวท่านเจ้าคุณ ท่านก็จะเทศนาธรรม แล้วก็รับแล้วก็จะมีการถวายของรับพรนะครับ ขอตัดไปที่ อีกไลน์ได้เลยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่กำลังจะมาปฏิบัติธรรมหรือมาแล้ว หรือกำลังที่จะมานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ